สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมถุน ในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็นับเป็นเดือนแรกของปี หกแปด ชาวเมถุนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา มีความมุ่งมั่น มีจินตนาการในการทำอะไรใหม่ๆ ไพ่ชุดแรก สิบถ้วย The High Priestess และ Temperance ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีใหม่เนี้ย ชาวราศีเมถุนจะมีความสุขสมบูรณ์ มีสิ่งดีๆในชีวิตของครอบครัว ได้มีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว ได้พักผ่อนหย่อนใจร่วมกัน คุณ อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของคุณเอาไว้บ้าง บางครั้งการได้ไพ่ The High Priestess มันก็ส่งผลว่าคุณอาจจะมีความ รู้สึกน้อยอกน้อยใจง่าย หรือว่าบางครั้งอาจจะเป็นคนเจ้าอารมณ์ในระยะนี้ คุณมีโอกาสจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้น หรือว่าย้ายที่ทำงาน เพราะว่าคุณได้ไพ่ Temperance ในตำแหน่งที่สาม แต่บางครั้ง Temperance ก็หมายถึงการย้ายที่อยู่อาศัย แต่ก็เชื่อเถอะว่าเมื่อ Temperance ปรากฏเนี่ย มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไปในทิศทางที่ดี ชุดที่สอง Page of Cups The Hangman Ace of Swords ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ชาวราศีเมถุนก็จะพบกับเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาในชีวิต มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะเป็นการอยากจะแสวงหา งานการใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ เข้ามาสู่ตัวคุณเองและครอบครัว ซึ่งมันก็อาจจะส่งผลให้คุณต้องคิดตรึกตรองให้มากขึ้น เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Hangman ในตำแหน่งที่ห้า การทำอะไรเนี่ย ไพ่ก็ได้เตือนว่าขอให้ช้าๆ แล้วก็ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ คุณได้ไพ่ Ace of Swords ในตำแหน่งที่หก ซึ่งมันก็เหมือนกับคุณมีอำนาจ มีบารมีที่จะตัดสินใจในเรื่องใดๆ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็ได้เตือนว่าคุณก็ต้องยับยั้งชั่งใจแล้วก็ไม่ใจร้อนวู่วาม ชุดที่สาม สี่ถ้วย Page of Pentacles The Chariot คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ซึ่งมันเกิดขึ้นในตำแหน่งของตำแหน่งที่เจ็ด ซึ่งมันเป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค การเข้ามาของคนใหม่ๆเนี่ย คุณคงต้องตั้งการ์ดตั้งป้อมระวังเขาไว้บ้าง เพราะว่าเขาอาจจะนำพาซึ่งปัญหาความยุ่งยากใจมาให้ตัวคุณเอง ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วคนเข้ามาเป็นคนต่างเพศ ก็อาจจะทำให้เกิดความไม่สบายอกสบายใจกับครอบครัว ขึ้นมาได้ คุณได้ไพ่ Page of Pentacles คู่กับ The Chariot ในตำแหน่งที่ แปด และ เก้า เนี่ย มันก็หมายถึงว่างานใหม่ๆที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณเนี่ย มันก็เป็นงานที่มีโอกาสจะสร้างผลประโยชน์ สร้างกำไรให้กับตัวคุณค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตาม The Chariot เนี่ยเป็นขุนศึกที่นั่งอยู่บนรถศึกที่เทียมด้วยสฟิงซ์ขาวกับดำ คุณก็ต้องดูให้ดีๆว่าทิศทางไหนที่คุณจะเดินไปแล้วมันจะก่อให้เกิดผลประโยชน์ต่อตัวคุณเองมากที่สุด ตำแหน่งที่สิบ King of Swords ซึ่งก็ช่วยยืนยันในไพ่ที่ผ่านมาว่าคุณจะประสบความสำเร็จอยู่ในตำแหน่งที่สามารถมีอำนาจมีการตัดสินใจ ในเรื่องต่างๆ แต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็ได้ติงว่าคุณต้องพินิจพิจารณาใช้ความรอบคอบในการตัดสินใจซะก่อนที่จะสรุปตัดสินใจลงไปในเรื่องใดๆ ภาพรวมของชาวเมถุนในช่วงมกราคมปีหกแปด คุณจะมีชีวิตที่ดีอยู่กับครอบครัวของคุณมีความสุข คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องการเป็นตัวของตัวเองมาก แล้วก็ใจร้อนวู่วามตัดสินใจเรื่องใดๆเนี่ยก็ต้องใจเย็นๆ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ เพราะว่าคุณได้ไพ่ทั้ง Ace of Swords ในตำแหน่งที่หก ได้ไพ่ The Chariot ตำแหน่งที่เก้า แล้วก็ King of Swords ในตำแหน่งที่สิบ ซึ่งมันก็ล้วนแล้วแต่ เป็นไพ่บู๊ ซึ่งคุณต้องระมัดระวังเพราะว่าไพ่ก็เตือนขึ้นมาในตำแหน่งที่ห้า คุณได้ไพ่แฮงแมน นอกจากนี้ในช่วงครึ่งหลังมกราเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัย แต่ Temperance เนี่ยที่อยู่ในตำแหน่งที่สาม มันก็จะส่งผลเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดี การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็น แล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเรา ก็ขอให้ลองไปนำปรับใช้กับชีวิตที่จะเกิดความเจริญรุ่งเรืองมีความสุข แต่สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนหรือได้ติงขึ้นมาเนี่ย ก็ขอให้เราลองหยุดแล้วคิดพิจารณาดูว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะก่อให้เกิดผลด้านลบแก่ตัวเราได้อย่างไร ในชีวิตของคนเราแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไป แล้วแต่ว่าใครจะสั่งสมบุญกุศลหรือกรรมเวรต่างๆมามากกว่ากัน แล้วในช่วงระยะเวลาปัจจุบัน ส่วนของ บุญกุศลหรือกรรมเวรนั้นมันแสดงผลมากกว่า ซึ่งถ้าหากเป็นบุญกุศลเราก็จะมีความสุขความเจริญ แต่ถ้าเป็นเรื่องของกรรมเวรหรือเคราะห์กรรมที่ตามเข้ามาสู่ตัวเรา มันก็จะแสดงผลในด้านที่ทำให้เราเกิดเจ็บป่วยไม่สบาย มีเคราะห์กรรม มีความเครียด มีความติดติดขัดขัด ดังนั้น เพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลและทานบารมี ที่จะมาหนุนนำแล้วก็ทุเลาเบาบางปัญหาจากเคราะห์กรรมให้มันลดน้อยถอยลงไป ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆ เป็นทางเลือกในการที่จะสวดท่องเสริมมงคลเสริมสติให้กับชีวิตท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อย และการทำนายฝันในสิ่งต่างๆ ว่าจะเกิดเป็นลางดีหรือลางร้าย จากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะ ค้นหาพระคาถาเดิมๆที่ทางช่องได้ลงไว้ ก็สามารถที่จะย้อนกลับไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เป็นปีมะเสงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สวัสดีครับ